เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับตัวบ้านพร้อมอยู่เลย พื้นที่กว้างขวางครับ ราคาไม่แพง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเอง บ้านสร้างใหม่ พื้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางวานะครับ พื้นที่เกือบไร่นะครับ บ้านสร้างใหม่ๆ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ คุ้มๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆ ราคาย่อมเยาเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแปลงนี้อยู่ในอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ท่านใดกำลังมองหาที่บ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ ภายในตัวบ้านใช้วัสดุอย่างดีครับ ตกแต่งอย่างดี หน้าต่างเหล็กดัดมุ้งลวดครบๆ มีสองห้องนอนครับ หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงนั่งเล่นรับแขก หนึ่งห้องครัว แล้วก็มีพื้นที่จอดรถให้ด้วยครับ ห้องครัวทำเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานให้พร้อม ติดหน้าต่างให้ด้วย มีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปลี่ยวครับ มีเพื่อนบ้าน ใกล้ตลาด ใกล้ร้านค้า ไม่กันดาร บรรยากาศกว้างขวางครับ โปร่งโล่งสบาย ไม่แออัด ไม่อึดอัดครับ ใกล้เซเว่น ใกล้ปตทนะครับ ใกล้ที่ว่าการอำเภอ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกัน ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ